That's my candy. That's my candy. วันนี้มาดูKimmmonCopter ซีรีส์เรื่องไหมก็ต้องมาแล้วจะต้องมาดูซีรีส์That's my candy my candy ของฉัน ย้ำกันอีกครั้ง
ค่ะ
วันนี้สาวก KimmmonCopter อย่างพวกเราจะไม่มาดูได้อย่างไร ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่มตรงทางช่อง MCOT สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะดูซีรีส์เรื่อง That's My Candy That's My Candy ก็ดูได้ที่ MCOT 5 ทุ่มกดหมายเลข30ไปเลยจ้า
อู้ว้า
แต่ถ้าอยาก
และดูได้24
ไฮโยรินกรีดแล้วไฮโยรินกรีดแล้วอะยังไงดูย้อนหลังที่ไหนพี่อาร์ม
และดูได้ที่ WeTV ตอน 24 นาฬิกา
ก็คือเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่
เที่ยงคืนทาง WeTV เริ่ม 24 เมษายนนี้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ถ้าอยากให้พวกเรา reaction เต็มเรื่อง
ค่ะ
คอมเมนต์ข้างล่างเท่านั้นนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวฟี่ขอแนะนำนักแสดงให้ทุกคนรู้จักกันก่อนนะครับกับนักแสดงของซีรีส์เรื่อง That's My Candy คนแรกนะครับผมก็คือน้องคิมมอนวโรดมเรียกน้องด้วย พี่คิมมอนวโรดมนะครับผมพี่คิมมอนเราเป็นกายเป็นพยาบาลหนุ่มชั้นปีที่ 3 ทุกคนเขาเนี่ยเป็นคนที่รักงานมากนะครับจนลืมมีเวลาให้กับแฟนหนุ่มของตัวเองแล้วแฟนหนุ่มของเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ไม่ใช่บาสสุรเดชและก็ไม่ใช่ดุลแน่นอนนะครับไม่ใช่บาสดุลแน่นอน
อุ๊ย เป็น
จิ้ง
จริงคือ
จิ้งจกไม่ใช่จิ้งจกด้วยแต่เขารับบทเป็นจิ้งก็คือน้องคอปเตอร์
อ้าว
โดยน้องคอปเตอร์เนี่ยรับบทเป็นนักศึกษาหนุ่มปี 4 คณะนิเทศศาสตร์นะครับเขาเนี่ยชื่นชอบการดูแอปชื่อดังมากแอปหนึ่งนะครับเป็นแอปไลฟ์สดชื่อแอปว่าแอป VB
วีบี
นะครับโดย VJ ที่เขาชอบมากๆนะครับคือ VJ Viking นั่นเอง พาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีส่งจะพาเธอ
ลง ขยับแบบไม่มีส่ง
feel และนักแสดงคนต่อไปเมื่อกี้พูดถึง VJ Viking แล้วพี่อาร์มน้องพัก
ค่ะ อ่า
มารับบทเป็น VJ Viking ก็คือเป็น VJ สุดฮอตบนแอปของ VB
วีบี
และคนต่อไปนะครับผมก็คือน้องโต้งสุรวิทย์มารับบทเป็น
อืม
VJ แทมแทม
ทำ
เป็นน้องชายของ VJ Viking แทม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 เขาเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะเป็น VJ บน VB ที่โด่งดังและคนสุดท้ายนะครับผมนักแสดงคนที่ 5 คือน้องเอิร์ธนั่นเองน้องเอิร์ธนะครับผมมารับบทเป็นคณะไม่ได้เป็นคณะแบบคณะอะไรเป็นชื่อคณะ
คณะ
ใช่ชื่อว่าคณะเป็นเพื่อนสนิทของจิ้งแล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษากับจิ้งตลอดเวลา
อ่า อุ้ย อุ้ยตัวแอปน่ารักนะแม่เป็นกระตุย
yes กระตุย
ผมชื่อจิ้งครับ คนนั้นก็คือ
โอ้ย
แฟนของผมที่คบกันมา3 ปี
อุ้ย แต่ คนหนึ่งติดไลฟ์
นาน
ผมชอบดูตอนพี่ Working Life มากเลยครับ
พี่หวายแกง
คนหนึ่งติดงาน
นาน
และเมื่อถึงนัดสำคัญ แต่
ไอ้กายมึงฝากกูเวรแทนกูหน่อยดินะเพื่อนนะเฮ้ยรับมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่น
นั่นไง
ผมว่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะครับ
โดนเทจนได้
เมื่อไหร่มึงบอกว่าเขาเข้าใจงานที่พวกเราทำกันไงวะรอบนี้ทำไมเลิกง่ายจังอะ
ง้อสิรออะไร
ใจผมช่วยอะไรครับช่วยง้อจริงให้หน่อยได้ไหมครับ จริงจริง
อุ้ย
อย่าไปจริง
น่ารักอะ
พี่เขาละ
ฮะ
อุ้ย
แล้วมึงไปนอนไหนมา
มึงอะจะมาอยู่ห้องกูนานแค่ไหนก็ได้เหมือนสมัยก่อนไง
เราจะปกป้องจริงเองขอบคุณนะคณะ
คณะ
มึงนี่ก็เลิก
หนึ่งบาท
กำลัง
บุที่บอมบอม
ง้อแฟนอยู่ไม่ตลก
เยอะมาก
จริงไม่คุยกับกูซ่าคำ
พี่เป็นพยาบาลที่ดีมากเลยนะครับ
อุ้ย
เป็นแฟนที่เคียมาก
อุ้ย มาเรื่อยๆก็ต้องได้ด้วยมนต์
นี่คือแคนดี้วิเศษที่เองสามารถขอพรได้3ข้อ
บ้าปะเนี่ยวิเศษจริงดิกูขอก่อนเลยนะอันหนึ่ง
แค่3ข้อใช่ไหม
อ๋อเจ้า อ๋อเจ้า อาจารย์บอก
ว้ายว้าย
เคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ คิดออกยัง คิดออกยัง คิดออกยัง
อุ้ย
อุ้ยคิม
ไอ้ไม่ใช่
โอ้โห เพลงพอจัง เฮ้ยเพลงพอจัง
อ้าว
เอาน้องอาก โอ้โห
ไหลลุกมาก
อยากขอโทษอะไรที่ร้าย
จะดีเหรอ
ๆดีสิ
ดีซี
หายโกรธหรือยังล่ะ
เขาไม่เคยโกรธกันได้เกิน2 วิหรอก
จริงนะจริงจริงเหรอจริงจริงจริง
เกือบจิกตีนเลย
แกงมาก เฮ้ยมันเหมือนมันเป็นเรื่องราววุ่นๆป่ะ
เนาะ
แต่ชอบการตัด trailer ออกมามันดูแบบใสๆและดูมีความแบบน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบเบาสมอง
ใช่
เหมือนเราดูไลฟ์อะเราเหมือนมีเพื่อนดูอะ เป็นไงบ้างพี่คิมดู trailer ไปครั้งแรก
น่ารักน่ารักมากก็คือ character ทั้งสองคนก็คือน่ารักอยู่แล้วยิ่งบวกความเป็นแบบสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเป็นแฟนกันอะไรอุ้ย มันเหมือนชีวิตจริงมากเข้าใจว่าเป็นตัวละครแต่ก็คือแบบสมจริงมากแล้วคือแบบ
อุ๊ย เอ้า
เอ้า
<laughs>
ไปยังไงอะไรเงี้ยมันถึงแบบ งอแล้วแบบคนนึงยังไม่ยอมยังไม่ยอมแล้วแบบพี่คิมมอนเขาก็ต้องแบบตัวจริงแบบหายงอนได้อะไรเงี้ยคือรอคอยการดูแบบนี้แล้วก็ผู้ชายหล่อเยอะมากในเรื่องนี้ก็คุ้มแล้ว
อ่า นักแสดง เยอะมากเลยเนาะเออ
<laughs> ดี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 เธอดีมาก
รอดูเลยเนาะ
ใช่รอดู
อ่ะพี่อาร์มเป็นไงบ้างกับ That's My Candy
แคนเด
ตื้อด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 ื้อโอ้ยน่ารักเราก็ชอบผลงานของน้องทั้งคู่อยู่แล้ว
เต เต ยังไงยังไง
อืม
ที่แบบได้เห็นผ่านๆมาแล้วพอมาเห็นซีรีส์เรื่องนี้แล้วว่าเฮ้ยเราจะได้หายคิดถึงแล้วเออไม่ว่าพอเรื่องมันจะเป็นยังไงแบบเราก็พร้อมที่จะดูเออื
อ๋อ อ ม
แล้วก็แบบดูจาก trailer แล้วก็คือ
อืม
ก็ต้องดูแหละเออ
ใช่ เขาเรียกใช้คำว่าชื่อว่าเป็นคิมมอนคอปเตอร์สแตงพี่ก็ตามไปดูทุกเรื่องแหละครับผม
ใช่คือช็อตที่แบบเขาฉีกยิ้มอ่ะ
ค่ะ
เออ
มันเป็น character ของเขาไปแล้วอ่ะเออชอบ
อ่า อ่า
ตอนที่ไปกองถ่ายเขาก็ยิ้มแบบนี้นะยิ้มให้กันนะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะเรากลับมาที่ซีรีส์เราพักเรื่องจริงกันไว้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะดูซีรีส์เรื่อง
อ่า
That's My Candy ย้ำกันอีกครั้งแบบชัดๆแบบไม่ใช่เพลงนะครับผมก็คือสามารถดูได้ทุกวันอาทิตย์เวลา
อ่ะ
5 ทุ่มตรงทางช่อง MCOT HD หมายเลข
สาม
30 และก็ดูย้อนหลังได้นะครับผมทาง WeTV ตอนกลางคืนเริ่มตอนแรกวันที่
ยี่
24 เมษายน
ใกล้แล้วใกล้แล้วแม่
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่รอและอยากให้พวกเราทำ react เรื่องนี้แบบเต็มๆสำหรับ That's My Candy อย่าลืมเรามีข้อแลกเปลี่ยนกันเพียงแค่คอมเมนต์ข้างล่างคลิปตรงนี้นะครับพูดคุยกับพวกเราได้ว่าอยากให้ทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะแม่
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญต้องกด
ไลค์กดแชร์
กระดิ่งด้วยนะครับ
กระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ